วินมานี่เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
น้องรักมาหาพี่มา
อันนี้แฟนพี่ไม่ได้โอเคให้เขา
น้องวินมานี่เร็ว
อืม อย่า
ขอบคุณนะครับพี่กาก
ยิงยิงประตูพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงพี่จากข้างหลังเลย
อ่าพี่หันให้อ่ะ
อะไรอ่ะทุเรศทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
วิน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 
ว่าไงครับพี่กาก
วันนี้วันนี้เราจะทำคลิปอะไรนะ
เราเราจะแกล้งพี่กวางว่าเราเป็นเกย์กัน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
เราจะ
ก็
เราจะจีบกัน
เออใช่เดี๋ยวพี่อ่ะจะไปจีบน้องวินโอเคปะ
ใช่
เออแล้วก็แบบให้กวางแบบอยากจะดูว่าถ้าพี่เป็นเกย์หรือพี่เป็นแบบคนที่แบบรักเพศเดียวกันเงี้ยกวางมันจะรู้สึกไงเนาะวินเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญกวางเชิญกวาง
โอเค
ได้ได้ไปไปฟรีสไตล์ดีกว่าเนาะ
อืม
ได้ได้ฮัลโหล
ไปไหนมา
หืม
ไปไหนมา
ก็มานี่ไงเล่นเกมนี่ไง
อ้าวเหรอเห็นวางสายไปก็คิดว่าไปไหน
ใช่
เออที่รักไปเลยไหมเล่นเลยไหม
ไปเลยไปไปเลยที่รักไป
ใช่ครับ
อะไรอ่ะ
โอเคไม่มีอะไรน้องวินนะ
ใช่
กดเลยนะวินที่รัก
ครับผม
<laughs> โอเค วิน
ครับ
พี่คิดถึงวินอะวินตามพี่มามา
ครับ
เอง
อะไร
วันนี้เขาจะเข้าเมืองไปหาเอ้ยเขาจะเข้าไปหาเองที่บ้าน
ไม่เขาอยู่กับวิน
ใช่
อ่ะอยู่แล้วไงอ่ะ
เอ้าก็เขาอยู่กับวินไง
วันวันนี้เราอยู่ด้วยกันใช่ไหม
ใช่วันนี้อยู่ด้วยกันเนาะ
อะไร
ผมผมคิดถึงพี่นะ
พี่คิดถึงเราเหมือนกันนะวิน
ครับ
คิดถึงอะไรจ๊ะ
ไม่เขาก็คุยกับน้องไงไม่ได้เจอกับน้องนานคิดถึง
เป็นพี่น้องเฉยๆพี่กวาง
อ๋อ
ใช่เองจะบ้าหรือเปล่าจะให้ผู้ชายกับผู้ชายคบกันเนี่ยนะ
เองจะบ้าไงจะให้ผู้ชายกับผู้ชายคบกันอ่ะ
เอ้า
จะคิดถึงกันได้ยังไง
เขาก็บอกอยู่นี่ไงว่าเองจะบ้าเหรอว่าจะให้ผู้ชายคบกันอ่ะก็ไม่ได้คบกันถูกปะล่ะนะวินเนาะ
ใช
เออ่งงอะไรอ่ะ
มันจะคุยบอกรักกันได้ยังไงไม่ได้
ก็ก็บอก
เองมีเขาแล้ว
ก็น้องอ่ะใครมีใครไม่รักน้องบ้างวะก่อนไปรับชมคลิปนะครับพี่มีเกมดีๆที่เล่นแล้วได้เงินมาแนะนำนะครับก็นี่ครับพี่เล่นเกมนี้อยู่เลยครับคือแบบเนี่ยพี่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมก็เล่นแล้วได้เงินจริงๆนะครับทุกคนก็แบบ เนี่ยพี่มีทุนอยู่นะครับตอนนี้แจ็คพอต แจ็คพอตแตกครับทุกคนนี่ โอ้ คูณสิบสาม แจ็คพอตแตก สองพันหกร้อยสี่สิบ ครับโหแล้วยังมีเกมให้เล่นอีกมากมายเลยนะครับผมก็ add ไปที่ แอท หนึ่งหกแปด ฟัน แอท หนึ่งหกแปด เอฟ ยู เอ็น นะครับก็คือแบบเล่นง่ายๆนะครับแล้วก็ได้เงินจริงๆนะครับถ้าบอกมาจากช่อง เค เค ที วี ก็ อาจจะมีโบนัสให้นะครับผมก็คือแบบบอกเลยว่าแจ็คพอตกับโบนัสนี่คือแตกกระจายเลยครับทุกคนก็สมัครสมาชิกฟรีด้วยนะครับ add ไปที่ แอท หนึ่งหกแปด ฟันนะครับ
มันรักคนละอย่างเปล่า
ใช่ผมผมก็รักพี่กากเหมือนกัน
เออกูก็รักวินอะ
อะไรอ่ะวิน
ทำไมอะก็น้องชายก็รักน้องอะ
เอ้ยอย่าอยู่ใกล้ไม่เอา
วินมานี่มา
ไม่ได้ค่ะ
พี่กาก พี่กากครับ
หืม ครับผม
งั้นคืนนี้ผมไปนอนกับพี่เนาะ
ได้มาเลย
ไม่ได้
วินมานี่มาวิน
ไม่ได้นะไม่เอา
วินมานี่มาวินพี่ให้ดอกไม้เลยพี่คิดถึงเรามากเลยวินมานี่เร็ว
ไม่ได้ไม่ได้
น้องรักมาหาพี่มา
อันนี้แฟนพี่ไม่ได้โอเคให้เขา
น้องวินมานี่เลย
อืม อย่า
ขอบคุณนะครับพี่กากเดี๋ยวผมให้บ้าง
ไม่เป็นไร
อะไรอ่ะ
คือ
อะไรอ่ะวิน
เอ้ย
อ่ะอ่ะเอางี้คือไม่ต้องงงเลยคือเขากับวินก็คือคุยกันอะ
ผิดด้าน อืมใช่
เข้าใจปะก็คือ
ต้องเปิดใจนะพี่กวาง
เออเองต้องเปิดใจ
เปิดใจอะไรอ่ะไม่เอา
ก็คือต้องบอกก่อนว่าไม่มันไม่ใช่ว่าจะอะไรคือเข้าใจความรู้สึกว่ากึ่งกึ่งเกย์ปะเหมือนมันไม่ได้ชอบผู้ชายอะไรขนาดก็มือคือแบบเหมือนเราปลื้มผู้ชายอะเข้าใจปะเออ
หญิงก็ได้ชายก็ดี
จะ
ไม่ไม่เชิงหญิงได้
จะปลื้มได้ยังไงเองมีเขาแล้ว
เออเออ ประมาณนั้นก็คือหญิงก็ได้แต่ผู้ชายก็คือแบบบางทีเราก็ปลื้มคนนู้นคนนี้เข้าใจปะ
ไม่ได้ไม่ได้ปลื้มไม่ได้เพราะเองมีเขาแล้ว
ไม่
ได้สิ
ได้
ผมยังปลื้มพี่กากเลย
เออใช่เขาก็ยังปลื้มน้องอ่ะน้องก็
ไปไกลๆเลยไม่
น้องก็คุย
ไป
ไม่ผม
กับเขาอ่ะ
ไกลๆเลยอย่ามาอยู่ใกล้ไปเลย
ผมจะอยู่กับพี่กาก
อุ้ยไปเลยอย่าอยู่ใกล้ไม่เอา
น้องน้องก็คุยคุยกับเขาไงเราก็แบบสนิทกันใช่ไหมวิน
ใช่
เออก็คือแบบสนิทกันนะกวางก็ต้องเข้าใจก็คือกวาง
เย็น
อะไรนะ
เย็นนี้ไปกินข้าวกันไหม
ไปดิเดี๋ยวไปกินหมูกระทะเดี๋ยวพี่ป้อน
กินอะไรไม่เอา
อืม
ไปกินหมูกระทะวินเดี๋ยวพี่ป้อน
ไม่เอาอย่ายุ่งไม่เอากะ
ได้เลยครับ
วินมาหาพี่มาเฮ้ยอย่าเสือกดิ
ครับ
วินมานี่มาวิน
อุ้ยอ่ะ
วิน
อื
ครับกำลัง
ม
กำลังไปครับ
วินพี่คิดถึงอะ
เองทำไมทำแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยมึงมึงมึงอย่าหอนมากได้ไหมวิน
เองทำไมทำแบบนี้อ่ะไม่เอา
วินพี่คิดถึงอะ
ผมก็คิดถึงพี่นะ
คิดถึงเหมือนกันเลย
ครับ
จะมาหาจริงปะ
เดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวผมไปหาเลยครับ
โอ้ยอะไรไม่ได้เขาจะไปหาเองอยู่แล้วนะกัก
อะไรก่อนจะมาทำไม
แต่แต่พี่มาก็เจอผมอยู่สองคนด้วยกันนะ
เออ
เอ้าไม่ได้พี่อยู่ที่นั่นมาก่อนวินทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
เองก็รู้ป่ะว่าเขากับวินสนิทกันแค่ไหนอะ
สนิทแค่ไหนก็เถอะจะมาแทงข้างหลังนี้ไม่ได้
บาง บางบางทีตอนเราอยู่กันสามคนผมกับพี่กั๊กก็แอบอันนั้นกันแบบคุยกันนั่งจีบกันอะไรเงี้ย
อะไรอ่ะ
เออใช่นะวินเนาะ
ไม่ทำแบบนี้ก็เกินไปเปล่า
ใช่
ใช่
ใช่ก็ก็ผมชอบแทงข้างหลังพี่กั๊กพี่กวาง
อะไรอ่ะ
เออใช่พี่ก็ชอบวิน
เฮ้ยทำแบบนี้ไม่ได้นะ
ก็ทำไปแล้วอะนะวินเนาะ
ใช่
แล้วเรื่องของเราล่ะ
เออ ก็เรื่อง
เมื่อคืนเราก็นอนด้วยกันนี่
เออเรื่องของเราก็เรื่องของเราไงกวางอันนี้อันนี้เรื่องของวินกับเขาใช่ไหมวิน
เองเองทำแบบนี้ได้ไงวะ
ใช่
เขาทำอะไรเขาก็แบบตามความรู้สึกเขาอะเขาก็แบบปลื้มปลื้มวินอะเข้าใจปะ
แม่ง ไม่ใช่ไม่ดีเลยโคตรเหี้ยเลยอะ
แล้วทำไมต้องด่าเขาถ้าด่าอย่างนี้ก็คือก็จบไปแค่นั้นแหละวินไปปล่อยมันขึ้นรถไปแล้วมานี่
ไปครับ
มาวินมาพี่ให้ดอกไม้เร็ว น้องรัก
ทำให้ตายเลยมึงสองคนอะอืม
ครับผม
น้องรักมา
อืม
มายืนนี่มา
โอ้ยไม่โดน
น้องรักมานี่มา
ครับเดี๋ยวผมให้หัวใจนะ
มาเลยน้องวิน
นี่ครับ
พี่อยู่นี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
เฮ้ยคนเสือกอะ
เองทำอย่างนี้ได้ไงวะ
นี่ครับผมรักพี่นะ
เลิก เลิกชอบผู้หญิงแล้วชอบผู้ชาย
ใช่ผมก็ชอบผู้ชายเหมือนกัน
ชอบผู้ชายอะ
เนี่ยอยู่ด้วยกันได้ไหม
น้องวินที่รักมาตามพี่มา มาตามพี่มาน้องวินมาน้องวินมานี่มา
โอ้ อย่าทำแบบนี้เขาไม่ชอบ
แต่วินชอบใช่ไหมวิน
พี่กั๊ก
ฮะ
ออกออกเลยได้ไหมผมอยากไปหาพี่แล้วอะ
จริงเหรอ
ใช่
พี่จะโดนอะไรพี่
น่าเกลียดว่ะ
พี่จะโดนอะไรปะเนี่ย
โดนตีนกูไง
<laughs>
ต้องปีใหม่ก็ต้องให้รางวัลหน่อยอ่ะ
อ๋อรางวัลอะไรทอง
อะไรอ่ะเจไม่ต้องมาแล้วนะไม่ให้มาแล้ว
ให้
<laughs> เดี๋ยว
ให้อะไร ทองคำเหรอ <laughs> ให้อะไรอะให้อะไร
ก็ผมเดี๋ยวผมให้ใจพี่ไง
อ๋อจริงปะ
จริง
อ๋อดีเลยพี่ชอบ
ครับ
อะไรอ่ะชอบอะไรอ่ะกาก
น้องวินเราปกติเราเล่นบอลด้วยกันมาเล่นบอลกันดีกว่ามา
เออ
ยิงยิงประตูพี่หน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยิงพี่จากข้างหลังเลย
อ่าพี่หันให้อ่ะ
อะไรอ่ะทุเรศทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ
เอ้า
ได้เลยครับ
น้องวินน้องวินมานี่มานี่มานอนนอนทับพี่มา
นอน
อะไรไม่ไม่ไม่
เออน้องวินนอนทับพี่เลย
เดี๋ยวเอาใหม่ครับเอาใหม่
อ่านอนทับพี่เลย
ขึ้นหน้าขึ้นหลัง
พี่นอนพี่นอนล่างเอง
ไม่ กากทำไมทำแบบนี้เรา
เอา KWANG KWANG อย่าเกะกะดีวินมานี่มา
ครับ
มามาตามพี่มาน้องวินน้องรัก
โอ้ยวินอย่าทำแบบนี้
เอาก็เขาคบคบกับน้องแล้วอะ
ผม ผมทำไปแล้วพี่
วินวิน
เฮ้ยทำแบบนี้ได้ไงวะเร็วว่ะเร็วทั้งคู่เลยอะไรของ
วินมานี่วินวินมานี่เร็ว
พวกเองวะ
กำลังไปหาครับ
วินตามพี่มา
ได้เลยครับ
มาน้องวินมา
แต่พี่ KWANG ไปก่อน
โอ้ยวินอย่ามา
พี่ KWANG ไปก่อนผมแล้วอะ
ไม่เป็นไรวินวินตามพี่มา มาวินมาตามพี่มาวิน
ได้ครับครับ
เอา อย่า
วิน
ครับ
วินตามพี่มาวิน อืม
ได้ครับ
เฮ้ยกลางมันออกไม่ได้ตรงเนี้ย
ได้ครับ
วินวินออกเกมมาหาพี่เลยดีกว่ามา
ได้เลยครับ
เออไปวินไป
อะไรอ่ะ
วินไปออก
ออกไปไหนกัน
ไปวินออกเกมดีกว่าไป
วิน
พี่กากอยู่ไหน
อยู่อยู่ในเกมนั่นแหละ
ออกออกล็อบบี้เลยไหมครับ
เนี่ยเนี่ยพี่พี่อยู่ล็อบบี้อยู่แล้ววิน
ออกเลย เอ๊ะทำเหี้ยอะไรเนี่ยเขาเราเพื่อนในวินไว้แล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่เห็นเป็นไรเลย
เขาไม่ชอบไงมาแทงข้างหลังเขาอะเดี๋ยวเดี๋ยวมืออีกตัวนึงอะกัก
ทำไมทำไม
ทำเหี้ยไม่รู้
แกล้งเล่นเฉยๆพี่
เออแกล้งเล่นเฉยๆเออเป็นไร
ขอโทษครับ
โอ้โหแกล้งแรงไปปะวะ
<laughs> ขอโทษจริง
คนยิ่งยิ่งเชื่อ
ทำไมทำไม
ๆโอ้โหเมื่อกี้เก่งปากจะแย่
เออใช่นะวินนะใช่ป่ะวิน
ใช่ครับ
เออแค่นั้นแหละไปใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดทุกอย่างเป็นกำลังใจพี่หน่อยนะครับเพื่อที่พี่มีจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับใครอยากให้พี่แกะพี่แกล้งอะไรพี่ KWANG คอมเมนต์บอกมาเลยนะครับโอเคครับทุกคนใครที่ชอบฝากกดไลค์นะครับบ๊ายบายไปละครับ